สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิพรหนองแคนค่ะ รหัสนักศึกษา 624110025 หมู่เรียน 62/19 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรูปปั้นของ uraeus ค่ะ หรือมีอีกชื่อเรียกว่างูเห่าค่ะ เป็นของอารยธรรมอียิปต์โบราณนะคะ แหล่งอารยธรรมนะคะที่เกิดรูปปั้นของ uraeus นะคะ หรือว่างูเห่านะคะ เป็นแหล่งอารยธรรมที่มีชื่อว่าลุ่มแม่น้ำไนล์หรืออารยธรรมอียิปต์โบราณค่ะ ซึ่งนะคะเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่เทียบเท่ากับเมโสโปเตเมียค่ะ ซึ่งนะคะเกิดขึ้นบริเวณสองฝั่งนะคะของแม่น้ำไนล์ค่ะ ไปจนถึงตอนเหนือของประเทศซูดานนะคะ ทวีปแอฟริกาในปัจจุบันค่ะ ซึ่งนะคะก็จะแบ่งออกเป็นอียิปต์บนแล้วก็อียิปต์ล่าง เนื่องจากพื้นที่ของอียิปต์ล่างนะคะ คือภาคเหนือของอียิปต์มีลักษณะภูมิอากาศเป็นเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ก็จะมีฝนตกมากกว่าทางตอนใต้ของอียิปต์นั่นเองค่ะ โดยนะคะบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงปากแม่น้ำไนล์นะคะ ก็จะเป็นที่ราบลุ่มค่ะทำให้มีน้ำขังนะคะ เป็นแอ่งนะคะ มีต้นไม้ค่ะ จึงทำให้เป็นที่อยู่อาศัยของงูเห่าเป็นจำนวนมากนะคะ ในสมัยโบราณนะคะ หากใครที่โดนงูเห่าฉกหรือว่ากัดนั่นเองนะคะ ก็จะมีทางเดียวก็คือเสียชีวิตค่ะ โดยตามความเชื่อนะคะ ผู้คนในสมัยนั้นนะคะ หวาดกลัวสิ่งใดหรือว่าชื่นชอบสิ่งใดนะคะ ก็จะสถาปนาให้เป็นเทพเจ้านะคะ ดัง uraeus นั่นเองค่ะ uraeus นะคะเป็นตัวแทนของเทพธิดาค่ะ โดยเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์นะคะ โดยสัญลักษณ์นี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ที่ป้องกันเทพเจ้าและฟาโรห์แห่งอียิปต์ทางตอนล่างค่ะ ตามรูปภาพด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นกันว่าบนมงกุฎของฟาโรห์นะคะ บริเวณหน้าผากจะมี uraeus ประดับอยู่ค่ะ ซึ่งนะคะก็จะมีลักษณะเป็นงูเห่ากำลังแผ่แม่เบี้ย